ค่ะในที่สุดแล้วนะคะแนนซี่ เพโลซีก็ได้เดินทางถึงไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่อง landing แตะรันเวย์ตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีตามเวลาในประเทศไทยนะคะ หลังจากนั้นก็มีการไลฟ์สดนะคะทางสื่อต่างๆนะคะสำนักต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที Reuters นะคะ แล้วก็หลังจากที่แนนซี่นะคะลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ ก็ได้มีการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะ เป็นภาพถ่ายประวัติศาสตร์ ระหว่างแนนซี่ เพโลซีประธานสภาสหรัฐค่ะ กับทางด้านของคณะผู้บริหารของไต้หวันนะคะ ก็สถานีข่าวต่างประเทศค่ะ ก็มีการถ่ายทอดสดจนถึงนาทีนี้นะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ ก็มีเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่ทางด้านของจีนเองก็มี breaking news นะคะ ว่าเธอก็ว่าจีนเองก็ได้ส่งทางด้านของซูสามสิบห้าข้ามช่องแคบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทางด้านของหลังจากแนนซี่แตะ แผ่นดินของไต้หวันนะคะ ทางจีนก็กระทรวงการต่างประเทศของจีนค่ะ ก็มีการออกแถลงการณ์ทันทีเลยนะคะ เหมือนกับเขียนไว้รอนานแล้วนะคะ ก็มีรายงานข่าวออกมาทันทีเลยล่ะค่ะ ส่วนปฏิกิริยาประเทศต่างๆนะคะ ทางด้านของเครมลินค่ะ โฆษกเครมลินก็ได้ออกมาแล้วนะคะ ประกาศที่จะยืนเคียงข้างกับจีนละค่ะ ส่วนทางด้านของเยอรมนีรัฐมนตรีต่างประเทศหญิงนะคะ ก็ออกมาประกาศที่จะยืนเคียงข้างแนนซี่ละค่ะ คืนนี้เธอจะพักที่โรงแรมที่ไต้หวันนะคะ แกรนด์ไฮแอทค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ มีกำหนดการที่จะพบกับประธานาธิบดีไช่อิงเหวินค่ะ ก็จะเป็นหมายกำหนดการต่อไปนะคะ ก็ต้องดูความเคลื่อนไหวที่ต่างๆจะเกิดขึ้นนะคะ ทุกฝ่ายเองก็เตรียมความพร้อมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสหรัฐนะคะ ก็ส่งเรือมาค่ะ ทางด้านของจีนเองก็เตรียมพร้อมเช่นเดียวกันนะคะ ไต้หวันเองก็เตรียมพร้อมเช่นเดียวกันค่ะ ก็มีข่าวว่าทางด้านของ เอฟ สิบหก นะคะ ก็ออกมาจากโอกินาวาแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์นะคะ ส่วนทางจีนก็รายงานว่างานนี้นะคะ สหรัฐจะต้องจ่ายค่าเสียหายที่เกิดขึ้นล่ะค่ะ สหรัฐจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบกับสิ่งต่างๆที่จะตามมานะคะ ส่วนหน้าเพจของสื่อกวไทม์ค่ะ ก็ให้น้ำหนักไปที่การรวมชาติอย่างเดียวเลยนะคะ ก็ผลที่จะตามมานั่นแหละค่ะ ก็อาจจะทำให้จีนกับไต้หวันนะคะ ได้รวมชาติได้รวมพี่รวมน้องกันเร็วยิ่งขึ้นก็เป็นได้ล่ะค่ะ เพราะว่าก็เป็นโอกาสนี้นะคะ ก็แนนซี่เองอาจจะเป็นตัวแปรเป็นตัวช่วยที่สำคัญก็ได้นะคะ ที่ทำให้จีนกับไต้หวันมีการรวมชาติกันได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมละค่ะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวโดยรวมที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงคืนวันนี้ค่ะสำหรับการเดินทางเยือนไต้หวันครั้งประวัติศาสตร์ของแนนซี่เพโลซี่ค่ะ